กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนถึงเที่ยงบ่ายๆพี่น้องเอ้ย บ่เที่ยงเลยเนาะพี่น้องเนาะ2 โมง 3 โมงเลยพี่น้องหาก็กินข้าวแล้วพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมเขาไม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นต้นคูนพี่น้องเขาเจ้าว่าปลูกอันใส่เฮือนแหละสิค้ำสิคูนสิหั่งสิมีเขาเจ้าว่า มีขางนี่กับขางนี่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ว่าห้างมีดอกแต่ก็พอกินพออยู่เนาะพอเฮาบ่ลำบากพี่น้องว่านั่นน่ะซะ
อยู่นาโมงงาน น้ำท่วมอยู่
เออท่วมจนบ่มีค่าหน้า
ว้าวอีหลี
มันฝนบ่ตกอยู่ไสมันสิมามีน้ำน่ะ
บ้าบ่ตกยังมื้อคืนนี่น้ำจนท่วมเข่าเฒ่านี่
เออ
โอ้ย
ตกแห้งเลย
ทางนี้นั่นดินก็บ่หลาย
โอ้ย
เออแม่เฒ่าดำนาเลยท่วมหมดเขา
ไม่เท่าว่ามาเอาน้ำที่พี่เด้อเราอ่ะ
โอ้ยน้ำว่าบ่มีออกมาไถนาสู้อย่าไถเลิกเด้อกลัวมันดินแข็งซอยเอาได้ รถสิเพกลัว
เออ
ฝนตกนี่เลยจะได้ออกมาไถนาหุ่นน่ะเพราะ
เออปล่อยออกบ่วันนี้
ฟังไม่เฒ่าเราห้องกันไม่ดองมาเอาอีพี่เด้อแล้วก็ปล่อยน้ำ
แม่ขอทุบหน่อยยก
ป้าเบิ่งแม่พี่น้อง น้ำท่วมเขาไม่เฒ่า
แม
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องด้วยฮะ
่
โอ้ยถ้าเปิดกล้องก็บ่อยากเปิดนี่แล้วคนมันสิล่า
แม่ มา
เออ
แม่เขาถามว่าพ่อเขาออกไปหน่อยเนาะ
เอาไปใส่
ไม่เท่า
ไปซื้อเกิบหันละ
ไม่เท่าว่าทีมเมื่อจ้างนำหน้านำเราอ่ะ
แม่ขี่รถง่ายไปเด้อแล้วก็ซื้อให้เฮานำเด้อ ซื้อ 15,000 ได้
แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าอัน
น้ำท่วม
โตทงอันโตให้หรือทงก็เขาห้องนะ
ไอ
เออให้ <laughs> ให้นะแม่เฒ่าดำว่านนี่พี่น้องตื่นเช้ามาพ้นตกเมื่อคืนนี่น้ำท่วมมืดเลยพี่น้องเอ้ย
กลัวจะด้านหน้านี่มันเป็นตาโต
เดี๋ยวพี่น้อง
เออ
ท่วมเขาเลยแล้วตอนนี้กำลังปล่อยน้ำออกพี่น้อง
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยฟังอีแม่เตียงเนาะเพิ่นเว้าอีน้ำมงนะฝนยังบ่ตกพี่น้องเอ้ยโทรเมื่อว่าสิ
แห่งเจเด้อยู่
บ่แม่ลิ้นแง่ๆเมื่อคืนนี่ว่าซะ
ดินอย่างเงี้ยมีแต่ลมแห้งขึ้นลมนั่น
เมื่อคืนนี่แห้งเลียรอนะแม่นะ
แม่
จนบ่เห็นข้าวนี่น่ะเต็มเบิด
ผู้ 45 ได้
เออ โอ้ยไปตกยังอยู่ในไสนาน่ะอยู่ในไสบ้านนั่นมาไล่ท้องน่ะบ่
เออบ่อยู่นัวมีไล่แหละ
อยู่แคมป์เฮือนบ่อนเฮาเฮ็ดงานหั่นเด้
เออ
จักปากซองน่ะมันตกดีอยู่แล้วได้ก็ได้
เจ้าคือบ่ง่ายสมมุติพวกมันอยู่ปากช่องซะ
โอ้ย แม่ผมบ่ได้ ปากส่งนั่นแหละจังบ่ได้ง่ายนะ
ขนาดไม่เท่าเรา
อยู่ได้หมอง
ขนาดไม่เท่าเราอยู่เวียดเรายังย้ายมาอยู่สอง
เอ้าแต่เรามีผู้พามาอยู่อันนี้พ่อมึงบ่พาอยู่บ้านนะโม
แม่เทียงเราบ่แพ้วันนี้แน่เทียง
ยังเลย
เจ้าและเทียงอีเมลบ่แพ้ เบิ่งพี่น้อง แม่เฒ่าปล่อยน้ำออกพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม กินข้าวอยู่บ่ปีนี้
มึงได้มันมอง น้ำไปเตียงมีน้ำไม่เถา ไม่ดอง เรามาเอาพี่เด้อไม่ดองเราอ่ะน้ำ
ได้แน่ท่านสิไปอมเอาผัดมันสิบ่ทั่วหน้า
เฮาดำซอยเหล้าเฮาบ่ฮอดบ่แล้วแม่เมื่อวานนี้หอยบาดมือ
ไอ้
เฮาอย่างเงี้ย
โอ้ยบ่ต้องประกอบเอามึงนะ
แม่ย่าเราว่าบ่สมประกอบดอกดำหน้ากับห้อยบาท <laughs> ดำหน้าก็ไปที่เสิร์ฟ
ไม่เถาไล่วันทำสีจำสีฟ้าไปที่เซิร์กเรา ไม่เถากำลังย่องโอ้
เป็นอีเมย่องอะไรวะจ้านี่
เราลูกเคยกูดำหน้าไหวให้เราไม่เถา
บาดมือปั๊บ
แป๊บเดียวเลือดออกบักลายอย่างก็ปวดปวด
หอยหอย น่าจะใส่ หอยนะ
สงสัยถึงบังคับปะจ้าแม่
มันบ่ได้เป็นแผนได้เนี่ย
สงสัยตั้งใจหลายโพดบ่จักเบิ่งกูสิเฮ็ดคักๆเบิ่งว่ะ
ดำหน้าอยู่ว่ามัน
ดำ
หักแล้วกัน
หากันแล้วเลย
ได้ไล่เติบแล้วหันนอนในขากัน
เออ หากได้มันสิย่าน แต่นั่นไหม ย่านแต่มัน น้ำท่วมเบิดนี่นะมันย่านสิย่านมันเน่า บ่เป็นจังติ
มีหมองระบายออกบ่
มีอยู่ระบายมันหักระบายซ่านี่แถวล่างใต้นี่นะ
เอาเครื่องดูดน้ำดูดออก
เครื่องดูดน้ำกับ
มันอ่ะ
มันบ่มีแล้วมันน้ำมันกันแพงเนาะเป่งออกอีกแล้ว
พวกกระเทิน
ว่าฉันว่ามันเป็นบ่ตก
ตกอยู่เนาะแม่ น้ำมัน น้ำมันเป่งตกอยู่ ไหลอยู่
เป็นต้นไม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เขานะงมมัดมือ
บ่ได้เป็นหยัง แม่ลูกเคยลงมา2-3 บาท ดำแต่สี่ห้ากกปีนี้อันนั้นน้อยบาทมือโอ้ จะมันเคยขำเคยพูน
ข้ากะย่องว่านี่ห้ามือนี่เปลี่ยนใหม่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว มีแต่แม่เขางม
ว่านี่กำลังย่อง
เคยนะห้อยบาทมือ
เออมันไหลอยู่เนาะแม่เนาะ
ลงคลิปเขาแบบป้าลูกเคย
โอ้ยมันอยู่แคมเพื่อนนะมันสิลายอยู่แล้วห้อยพอเอาห้อยมากินเนาะ เอาอันนั้นมากินขางบ้านเนาะ
หอยลายอย่างวะ
หอยลายอีหลีล้อไปเตียงเอ้ย แล้วข่อยดำหน้านี่
ดำหน้าบ่ยากไอ้เขา
เห็นอะไรกันเนี่ย
แม่เฒ่าป่านคันนาพี่น้อง
ไม่แล้วดำสองมื้อก็แล้ว
ทางไทยทางขาทางดำ
ของมัน แล้วแน่นอนแคมเพื่อน
บ่ยาก
ลาย หน้าให้เดียว
ทองแม่เอ้ยบ่ใหญ่เลย ได้ดอกประมาณ20สอบ
เศร้าสอบได้อยู่
แต่เห็นนั่นแหละในหาจูคำตาน่ะ
สองไห่เนาะไห่บ่ใหญ่
ได้ดูดอกเศร้าสอบ
เออมันก็ไหลเนาะ
เอารถไทยในสายไทย
สุดท้ายบ่เฒ่าอันอ้ายของพ่อเมียอ้ายของพ่อเฮือง ของบ่เฒ่าใหญ่นะ
เฮ็ดหยังก็ได้หมด มีแต่บ่มีเงินเท่านั้นแม่เตียงเอ้ย
แม่เตียงกับอันแม่จ้านี่มันคือ
มีแต่บ่มีเงิน
ทางใดก็จม
เฮ็ดหยังก็ได้เบิดเราอะไม่เฒ่าแล้วว่ะเสียแต่บ่มีเงินเราไม่เฒ่าเรา
มีเงินได้สูบได้
บ่มีเงินจะเสร็จได้มัน
ยังก็บ่ได้
เด้นี่
บ่ได้ได้กันหมดเงิน
บ่มีเงิน
ได้จังว่ามือว่าน น้องพ่อมึงก่อนมาขอเงินไปขอเงินน้ำอ้ายให้แน่โอ้ย อ้ายก็มีเงินสิซื้อยาสูบมึงสิไปขอยังเนาะวะ ขอน้ำเจ้าอะไรสักทีได้เลย
ไผ ไผ
โอ้ย
ไผน้องอีพ่อ
ไม่ลูกปูใจเลย
ไผวะไผ
เสียไก่เฮ้ยมาขอเสียไก่นะ
หาก็ออกจากคุกว่าซ่านออกจากคุกได้นี่ที่ได้เฮ้ยบ่มีเงินหวยบ่มีเงินก็ข่อยก็บ่มีแล้วมันขอส่งขอเสือน่ะข่อยให้ได้ว่าคันขอเงินข่อยบ่มีให้
เออ
ก็เลยเอาส่งเอาเสือให้คือให้ข่อยลายแท้ข่อยบ่มีกระเป๋าผ้ายข่อยว่า
ให้เฒ่าปั่นคันนาพี่น้องเอ้ย
ว่ายบ่มีกระเป๋าผ้ายก็ใส่ถุงยางนี่แหละไปว่ะ
ได้ส่งเสือนะคันก็เราก็ เขาคือบ่อันนั้นคือบ่เงินให้แหน่เราบ่ว่าบ่
เออแล้วก็ว่าแล้วจะได้เงินเราอ่ะ
แล้วก็ว่าอยู่แล้วเนาะ
เออ
โอ้ยเงินก็บ่ได้ให้แต่ว่า
เออ
ป้าวางว่าเจ้าคือบ่ว่ามื้ออื่นจังมาเอาบัดมื้อมื้อยังบ่
น้ำท่วมหน้าไม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
จังหน่อยแล้วก็ว่าเอามาแล้วเอามาเดือนนี้เราอ่ะ
ท่วมแท้ท่วมว่าท่วมจนลิบบ่เห็นหยังเลยพี่น้องพวก
เอามาบ่ เราก็ได้เหลา
สิรออยู่บ่กะกะเรือลาย
ของผู้อันนั้นบ่จัก ผู้ที่เกิด
กะกะเรือลายเลยพี่น้อง
เออ นั่นแหละ
เออผู้อันอยู่บ้านอนาพานบ่
เออ
เออ
คือโกรธนั่นแหละ มาเฮือนปาลิงมาหาเอื้อยมายามเอื้อยเพิ่นว่า
อืม
เฮ็ดอันนี้ว่าเฮือนอ้ายคือคนน่ะเพิ่นน่ะเจ้าเฮ็ดแล้วเพิ่นมาได้เฮือนเจ้าจักปีแล้วเพิ่นน่ะ
อืม
จักปีจักเดือนแล้วหากันแล้วกูก็แล้วว่านั่น
เอ้า
จะเปิดห้างให้มาได้เลย อัน เพิ่นว่า อ้ายไปขอเงินนำอ้ายให้ในหน้าโอ้ยจะบ่ขอก็ได้อ้ายบ่มีเงินสิซื้อยาสูบ
อีพ่อบ่อยู่ซะ
อยู่อะไรเราอยู่ในเฮือนผลเราอยู่เฮือนไผ่
เออหักบ่เว้านำ
เราบ่เว้า
<laughs> อีพ่อคนบ่ปากอยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วคนบ่ปากบ่เว้าเฮ้ยเจ้าคือบ่ไปเว้าดีๆบ่
ผู้เราอยากเว้าเราจังเว้าได้อีพอนะ
อืม
ไปเจ้ากันว่าคนเจ้าบ่ได้บ่เฮ้ยบ่เว้า
แล้วเว้าบ่เป็นอีพ่อนะ
มีแต่กูนี่แหละเว้าเพิ่นละเว้าแต่กูเพิ่นละเฮ้ยเพิ่นละเว้ามาเลยนี่เพิ่นจักหน่อยไปยมหนาพวกนี้เนาะเจ้าไปยมหนาพายเขาเพลงได้เพลงเขานะ อันแต่เพิ่นเว้าหยังก็กูก็ลืมซะกูว่าเว้าดีๆเด้อเว้ากับข่อย เจ้าอยากเว้าดีคือบ่เว้าดีเดี๋ยวนี้นะ ข่อยจริงบาทเดียวได้ถ้าเจ้าเว้าบ่ดีกับข่อย
อืม
หวายที่น่าจะตัวนั่น
เออ
เออจะเว้าดีๆดอกคันเว้ากับข่อยนะว่า
เออ
ข่อยเว้าได้นี่ข่อยบ่ได้เว้าเล่นได้ป่ะ
อืม
ถ้าข่อยจริงบาทเดียวได้น่ะเจ้าน่ะบ่ได้อยู่ได้บ้านนาโมงน่ะ
อืม
คือสิยาก
อืม
อันนี้มันเป็นแม่บ้านได้ เป็นไง เจ้าอย่าว่าอุปนั่นให้ขึ้นตัว
อืม
เป็นแม่บ้านบ่แม่บ้านเว้าดีๆว่าบ่ได้หาแต่ว่าเป็นแม่บ้าน บาทเดียวอ่ะเจ้าน่ะเจ้าจะดีปล่อยเราดีโลด
อืม
เสอะไร
บ่ได้ได้
สิไปป้านช่อยไม่เท่าบ่นะออกมา เส
มันเริ่มขาด
สงสัยมันอีตัวนี้ในเถาไปชักแล้วอะ
กินแต่ข้าว
อะไรพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาก็ได้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
เงินหลายเนาะโทษจุดโทษเฮิงนี่โอ
สบายดี
โอ้ย
จัก